สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางบ้านดอนบ้านนั้น นาอุดมพี่น้อง ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานเนาะ
หานอุดร
จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง อยู่กับคุณแม่ยังเหรอฮะ ซื้อจาก
แม่ลุงค่ะ
แม่ลุงเนาะ
จ้า
คุณแม่ลุงพี่น้องเพิ่นก็อยากน้ำร้านบ่เท่านั้น
ร้านค่ะร้าน
นี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีงัวอยู่อั่น
นี่ละมันยากเลี้ยงเลี้ยงงัวบ่ได้นั่นร้านน้อย
มีงัวอยู่หลายตัวพี่น้องเพิ่นว่าอยากขายยกคอก เพิ่นว่าเพิ่น บ่มีเวลาเลี้ยง แต่ว่างัวอ้วนด้วนพี่น้องนี่ตัวงามแม่งัว เพิ่นว่าขายยกคอกเด้อพี่น้องเด้อในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นพี่น้อง แม่นบ่ล่ะแม่นเนาะ ราคานี่ต่อรองเลยพี่น้อง เพิ่นขายยกคอกแต่ว่าจะพาเบิ่งพี่น้อง งัวทั้งเบิดมีสิบสี่ตัวเนาะ
ค่ะลูกของ
สิบสี่ตัวคือยกขายยกคอกพี่น้อง นี่แม่หนึ่ง นี่แม่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าแม่นี่บ่แม่นได้แม่นี่เพิ่นว่ามันคนละคอกมันมาอยู่น้ำซื่อๆมีมีแม่นี่พี่น้อง
ตัวแม่นี่ท้องแล้วค่ะตัว
ราคาอันอันแม่นี่ท้องบ่
ท้องค่ะ
แม่นี่ท้องมันได้ลูกยักตัวแล้วแม่นี่
ก็อยู่น้ำหนูได้สองตัว
ลูกสองเนาะ
ตัวได้ท้องนี่แหละ
ลูกเพิ่นย่างบ่นี่
นี่เลยค่ะลูกคน
ลูกเพิ่นก็ย่างขายใส่กันนี่เนาะ
จ้าน้ำกัน
ได้ลูกมันไปน้ำพี่น้องนี่แม่หนึ่ง นี่ก็แม่อีกแม่หนึ่งพี่น้องมันทั้งเบิดสิบสี่ตัว เพิ่นจึงขายยกคอก แม่นี่ได้ลูกยักตัวแล้วแม่นี่
แม่นี่ได้
ท้องในท้องนี่ท้องท้องท้องที่สาม
ท้องสามเนาะ เขาสมยังไว้นี่
อันอันนี้ท่านเด็ดตีจ้ะอันนี้ท่านเด็ดสมท่าน
โอ้ยังผสมเนาะ นี่อีกแม่หนึ่งพี่น้อง
ลูกเพิ่นค่ะนี่ลูกชายเพิ่น
โอ้นั่นลูกคนยังน้อยอยู่เนาะนั่นนั่นนั่นลูกคนพี่น้อง
ลูกเพิ่นก็ได้สองเดือนท่านผสมค่ะ
เป็นงัวโคมนั่นนั่นตัวลูกคน
อันนี้ลูกพริกแดง
อันนี้ก็แม่หนึ่งแม่ดำนี่แม่ดำเป็นลูกตัวไหนนี่
แม่ดำมีลูกตัวนี้ค่ะลูกที่กินห้ามนี่
โอ้นี่พี่น้อง
แต่ว่าได้ท้องลูกของ
นี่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 
ในท้องลูกที่เปิ้ลเอก
แม่ดำอันนี้เพิ่งก็สมแล้วเนาะ
สมหลอดค่ะ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสมหลอดไว้
หลอดวันที่สิบสามตุลาโอ้วันที่สาม
ได้จักเดือนแล้วนี่
มัน ออกวันที่สามตุลาเนี่ยค่ะ
สามตุลาก็คลอดเนาะ นี่พี่น้องตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะ
จ้ะแม่สาวท้องแรกจ้ะ
แม่ แม่สาวท้องแรก อันนี้ก็แม่สาวน้อย นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
เอหาสองศูนย์ค่ะ
นี่พ่อเพิ่นนั่นบ่
แม่น
จ้ะมีใบจ้ะ
มีใบมีมีใบพี่น้องมีเอกสาร เพิ่นว่าขายยกคอกด้วยพี่น้องนี่ก็แม่หนึ่งเนาะอันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่นค่ะ
แม่ลูก
ได้ท้องอีก
โอ้นี่ท้องกับม่านแล้ว
ท้องสี่เดือนหรือห้าเดือนนี่แหละ
ท้อง ท้องห้าเดือนเพิ่นว่า
บ่อนในบ่อน
ลูกลูกตัวแม่บ่
แม่นจ้ะ
ลูกแม่พี่น้องแม่เพิ่นนี่ก็สูงร้อยสามสิบห้านี่เนาะประมาณ
แต่ยายจับ
อันนี้แม่นี่ลูกจักตัวแล้วแม่นี่
สามตัวนี่บ่
ลูกสาม
ค่ะสามตัวได้ท้อง
สามในท้องเพิ่นสมยังไว้ในท้องเพิ่นนี่
อ่าสมตัวค่ะถ้าผสมตัวลูกเลือดร้อยผุนละเพื่อผสมตัวเอา
โอ้เพิ่นสมพอพันธุ์ดีไปอยู่เนาะ
ค่ะ
พี่น้อง ทั้งเบิดมีสิบสี่ตัว
อันตัวนี้ลูกพริกแดงค่ะตัวนี้
ตัวนี้ลูกพริกแดงพุ่นแม่เพิ่นพุ่นเนาะ
แม่จะมีใบคือกันจ้ะ
มีใบมีหลอด
มีมีใบมีหลอดคือกันนี่พี่น้อง แม่นี่ก็ม่าน
จ้ะ
แม่นี่ก็แม่ลูกเนาะแม่นี่เนาะ
ตัวนั้นก็ลูกเล็ดบ้านมีใบมีหลอดค่ะ
นี่แม่ลูกพี่น้อง เพิ่นว่าขายยกคอกเด้เพิ่นว่าบ่มีเวลาเลี้ยง
ค่ะค่ะค่ะ
ผู้ใดสิซื้อก็ซื้อยกคอกสามแสนหนึ่งหมื่นพี่น้องราคาต่อรอง
แห้ง
แต่ว่าจะต่อหลายเด้เพิ่นว่าบ่ได้ห้องผ่านหลายเด้ บ่แม่นงัวพ่อค้าพี่น้องเป็นงัวเกษตรกร เพิ่นซื้อให้คนเลี้ยงแต่ว่าคนเลี้ยงเพิ่นมีปัญหาคือลูกบ่สำบายเพิ่นเอามาคืน เจ้าของเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงพี่น้อง
ขอบร้านเลี้ยงนี่กับการร้านข่อย
เพิ่นเฮ็ดธุรกิจหลายอย่างเพิ่นเลยว่าอยากขายแต่ว่างัวอ้วนพี่น้อง ผู้ใดสนใจเข้ามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็แม่นเด้อแม่นี่เนาะ แม่นี่แม่ลูกกันเนาะนี่เนาะ
ค่ะแม่ลูกตัวนั้นลูกพริกแดงนี่
แม่ลูกพี่แดงแม่เพิ่นสมอีกแล้วไป
สมแล้วค่ะ
มีมีในท้องจ้ะ
โอ้นี่ท้องก็มีอีกพี่น้อง
ก็ประมาณเดือนนึงเนี่ยเดือนกว่าละมั้ง
ตัวนี้ก็มีในท้องคือกันจ้ะ
โอ้มีม่านหมดชุดม่านจักตัวอยู่นี่
เจ็ดจ้ะ
ม่านเจ็ดม่านพี่น้อง
เป็นหกเป็นหกหกตัวจ้ะ
เพราะว่าอีนั่นมานับมันดอกอีนั่นน่ะนี่นั่น
โอ้ ม่านหกม่าน ถ้าเป็นแม่ลูกกันนี่จักโคมนี่
หนึ่ง
สี่ค่ะ
สี่โคมพี่น้องแม่ลูกนั่นสี่โคม แม่อันแม่ม่านนั่นม่านหกม่านเนาะ อันนี้ก็แม่ลูกบ่แม่นี่
แม่จ้ะแม่ลูกสาวเพิ่นพี่ลูกสาวเพิ่น
โอ้คุณลูกนี่ลูกตัวแม่พี่น้องคุณลูกเพิ่น
หากินไง
ลูกตัวแม่อันนี้ม่านบ่นี่
บอจ้ะ
มีตัวเดียวเนี่ยฮะได้สมเนาะ
นี่ตัวนั่นก็ตัวดำนะคะ
ตัวดำเนาะพี่น้องมีสองมีสองโคมบ่ทันได้สม เมื่อนั้นสมแล้วเบิดเลยพี่น้อง
สิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวนี่แสนหนึ่งสามแสน หนึ่งหมื่นพี่น้องราคาต่อรองจักหน่อยต่อหลายบ่ได้เพิ่นว่าแต่ว่ามาแก่เอาเนาะ
จ้ะมาแก้ว
มาแก่เด้บ่มันพอค้าบ่มีรถไปส่งเด้
หล่อแล้วหกหล่อใส่บ่เบิด
เนาะให้เอาสิบล้อมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาหกล้อมา <laughs> ให้เอาเน้นเอาสิบล้อมา
เป็นแบบนี้เป็นหัว
เออเพราะว่างัวมันงัวแม่ม่านแหม อย่าเอามาแย่กันไปมามายกคอกให้เพิ่นเนี่ยพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นนั่นบ่มีเวลาเลี้ยงเพิ่นมีธุรกิจหลายอย่างอยู่ เพิ่นจำเป็นเพราะว่าอันคนเลี้ยงเอามาคืนเพราะว่าลูกลูกเพิ่นบ่สำบายว่าซั่นคนเลี้ยงแต่ว่ามีแม่นี่ฟ้อยหางมันหลุดเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ม่านเนาะ
แม่นค่ะ
ม่านพี่น้องสามแสนหนึ่งหมื่นต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดบัดนี้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดส องเจ็ด
แปดสองเจ็ด
ห้าสามสองหนึ่ง
ห้าสามสองหนึ่งคุณแม่ยัง
จ้ะ คุณแม่ลุงค่ะ
แม่ลุง บ้านหน้า
หน้าอุดมตำบลดอนหายโศก
บ้านหน้าอุดมพี่น้อง ผู้ใดสนใจละฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้องัว
โอ้ลูกคือยังไงลูกพริกแดง
นี่ตัวงามเป็นงัวเลี้ยงเบิดพี่น้อง นี่มีแต่ตัวหูไหม
นะน้องน้อยๆจับก็ได้ตัวนะ
งัวเพิ่นเลี้ยงดีอย่างดีพี่น้องบ่มีตัวบุ่มมีแต่ตัวอ้วนๆผู้ใดสน
อนุจับสิลูกจับสิจับไหม
ผู้ใดสนใจละฟ้าวมาฟ้าวมาโลดพี่น้อง
ว้านโอ้ ลูกไปเลี้ยงวัวเป็นบุญ
เอาไปอันพ่อค้าเห็นผู้ใดหรือว่าผู้ใดต้องการอยากเอาไปเลี้ยงเมาเมาเบิดนี่พี่น้อง
อยากเลี้ยงนะโอ้ย
ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงอันหรือว่าเขาอยากเฮ็ดฟาร์มใหม่น่ะมาเหมามาซื้อมองเดียวจบเลยพี่น้องมันงัวคอก
คนน้อยก็เลี้ยงได้เนี่ยเอาคนน้อยก็เลี้ยงได้เนี่ย
นี่พี่น้อง ทางบ้านนาอุดมเนาะ
จ้าหน้าอุดมค่ะ เนี่ย
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดร
จ้าอันนี้ต้นน้อยๆมันก็จะให้จับเนี่ยหูหลายงวดไม่สูงหู
มาโทรถามรถพี่น้อง มาฮอดบ้านนาอุดมมาถามว่าบ้านรถทั่ว
จ้า
บ้านรถทั่วเพิ่นหูจักเบิดบ้านพี่น้อง พักกันมาเบิ่งเอาสำหรับผู้ใดต้องการอยาก
เอา
เลี้ยงอันงัวช่วงเพิ่นว่าเพิ่นว่าเลยขายอะไรเพิ่นขายเอาแค่เอาแค่ขอขึ้นขึ้นมาสั่น นี่พี่น้อง มีแต่ตัว มีแต่ตัวงามอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นงัวไทย งัวไทย เขาฉีดวัคซีนเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
งัวบ่จอยจักตัวพี่น้องขนาดงัวเลี้ยงลูกไหม มีตัวใสๆ
ไหนตอนฟันมันจะเรียนน้ำนองนะใครเกิดก่อนว่า
นี่พี่น้อง นี่แม่นี่ก็เป็นแม่นางพี่น้องอ้วนๆเลยนี่
ลูกเอเช่หาสองศูนย์แม่นี่
นี่พี่น้อง สิบสี่ตัว สามแสนสามแสนเอ็ดพี่น้อง มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ สามแสนกับหมื่นหนึ่งราคาต่อรองได้พี่น้องนี่ลูกมันลูกน้อยมันนี่ นี่มีตัวงามแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าหายไปเพิ่นว่ามีเจ้าของแล้วอีปุ่ง มันคือมากินยาน้ำมูซื้อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่
ตัวนี้ถามจะฟ้องมันก็แต่ว่าตัวนั้นถาม
เนาะ ต้องถามเจ้าของคนจังก่อนบ่ได้ไล่ใส่หมูด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้เฉพาะสิบสี่ตัวนี่เนาะ ผู้ใดเห็นแล้วก็ฟ้าวโทรเลยพี่น้องโทรมาสอบถามหรือเขามาเบิ่งก็ได้พี่น้องเขามาเบิ่งตัวเป็นๆมัน หันสิมาเอาจะเอารถหกล้อมาได้เอาสิบล้อมาโหลด เพราะว่ามันมีแต่อันอัน งัวแม่ม่านไหม ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ